แต่ว่ามันจะเข้าแต่ว่าจะเข้ามานะ ถ้าเข้ามาเราแพ้นะ
คือมันจะเข้ามันจะตีครั้งเดียวอาทิตย์เนี้ย
ใช่ ถ้าเกิดทิศนี้ปุ๊บออกแค่นี้มันจะมันจะ
บุเรงนองจะตีก่อนเสมอจะตีก่อนสองใช่ไหมแล้วนี่ก็ตีหนึ่งแล้วนี่สามก็แพ้เลย
เพราะว่าห้าแล้ว
ใช่
แล้วเนี้ยอีกใบหนึ่งอ่ะ
ไม่ไม่ยังยังเราต้องเอา
ไม่นะ
action นี้ให้จบก่อน
อันนี้ยังไม่ได้ใช้
วันนั้นคือตรงเนี้ยย้ายไปช่วยกันได้
ของมึงใช่ไหมล่ะ
ได้ไหมวะไม่ได้
เพราะว่านี้เข้ามาสองก็สี่แล้ว
จ้ะ
แล้วนี่ย้ายไปเป็นสี่สองสองเข้ามาสองก็แพ้อยู่ดี
ก็จับดิหนูว่าพี่ปาล์มหนูโหวตพี่ปาล์ม
ฉันเนี่ยสองคนเนี้ยต้องมีคนหนึ่งโกหก
ใช่ตอนจังหวะนี้จับได้เลยใช่ป่ะ
ได้
ได้ครับ
หนูโหวต
เพราะว่าวิกฤตแล้วไง
ถ้าจั่วไม่ดีนะ
เราวิกฤต
ไอ้เก้
แล้วกูตีกูเลยนอนด้วย
เผาเผามึงอ่ะ
เอา
เดี๋ยวกูต้องฟัง
กูตีกูเลยนอนด้วย
ถ้าจับผิดนี่คือไทยแพ้นะ
แต่หนูแต่หนูว่า
พี่
ฮะ
ต้องมั่น
สองคนอ่ะคนหนึ่ง
ต้อง มั่นใจ
แต่หนูว่าพี่ปาล์มก็ก็แล้วแต่จำ
เดี๋ยวตอนนี้มีความกี่ใบเราดูก่อน
สอง
ตีผู้เล่น
ไม่ตีแล้ว
สี่ห้า
มึง ไม่ดีหรอก
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
อันนี้
อันหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่เอาเนี่ยสี่วันเนี้ยเอาเคลียร์
เนี่ยสองคนเนี้ยโกหกต้องมีใครสักคนหนึ่ง
เอามีคนเอาตี
ไม่หนูว่า
ฉันรู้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 
ก็มีมึงโกรธฉันรู้ฉันรู้โถ
แต่หนูว่าเป็นพี่ปาล์ม
อ่ะแล้วแต่
โอ้
โอ้โหจะใส่ร้ายกันอย่างเดียว
แต่มดไม่ได้ไม่ได้มีใบฟัง
ไม่ถึงรู้ว่าใครโกหก
เออ มดไม่มี โอมไม่มี
เอาดิโหวตหนูดิ
นี่มันบอกว่ามึงอะซื้อใจ
เอาซื้อซื้อก็ได้ซื้อใบเดียวไม่ซื้อหรอก
เชื่อฉันสักครั้งหนึ่ง
เออมันก็คว่ำนี่หว่า
เชื่อฉันสักครั้งนี่สองคนเนี้ยต้องมีคนหนึ่งโกหก
หรือว่าหรือว่า
มึงสามคนอะ
มันมีมันมีอีกวิธีหนึงก็คือย้ายไอ้สองคนนี้ไปไปนอนตรงนี้ แล้วก็หวังว่าจะทอยไม่ได้สามหนึ่งในหก
ก็ไม่ได้สามหรอกมั้ง.